ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะเคยหัวร้อนกับคอมเครื่องโปรดของตัวเองกันแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมร้อนเกินไปไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมแล้วกระตุกเล่นเกมแล้วช้าหรือแม้แต่บางทีเปิดเครื่องเปิดอะไรใช้หน้าเบราว์เซอร์ใช้หน้าเว็บแล้วมันช้ามากเลยนะครับก็ไม่รู้ว่ามันมีสาเหตุมาจากอะไรแล้วมันจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับวันนี้ ADBIG มีหนึ่งในวิธีในการแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นมาแนะนำกันโดยใช้งบประมาณเพียงแค่ สองถึงสามร้อย บาทก็จะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้แล้วนะซึ่งวิธีการแก้ครับก็ใช้เจ้านี่ฮะ ซิลิโคนหรือสารนำความร้อนเปลี่ยนทดแทนให้กับชุดระบายความร้อนของ ซี พี ยู หรือการ์ดจอของเก่านะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ปัญหากันก่อนครับปัญหาช้าร้อนกระตุกมันเกิดจากอะไรนะครับหลักๆแล้วเราต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องของการทำงานของไอ้พวก ซี พี ยู หรือแม้แต่การ์ดจอกันก่อนนะครับสำหรับ ซี พี ยู เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของตัวประมวลผลนะครับหรือเป็นแกนหลักของเครื่องส่วนการ์ดจอมันก็จะเป็นตัวประมวลผลภาพหรือกราฟิกนั่นเองนะครับเวลามันทำงานเนี่ยมันก็ต้องใช้ไฟฟ้าจ่ายเข้าไปเพื่อให้มันประมวลผลออกมาได้ถูกไหมฮะซึ่งพอมันมีไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยมันก็จะเกิดความร้อนปล่อยออกมานั่นเองนะครับแล้วการระบายความร้อนของตัว ซี พี ยู และการ์ดจอก็จะใช้ตัวชุดระบายความร้อนนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นของเดิมๆนะครับของทาง Intel เป็นตัวชุดระบายความร้อน Stock Fan แบบนี้ครับเป็นซิงค์เดิมที่เราเห็นหน้าค่าตากันมาร่วมสิบปีนะฮะไม่เคยเปลี่ยนเลยอาจจะมีเปลี่ยนบ้างนะครับเพิ่มความหนาเพิ่มแกนทองแดงกันไปนะครับแต่หลักๆก็จะคล้ายๆเดิมนะครับส่วนของ เอ เอ็ม ดี นะครับหน้าตาก็จะมาพัฒนาเพิ่มขึ้นเข้ามาให้มันดูดีขึ้นมาในปัจจุบันนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แต่หลักใหญ่ใจความแล้วนะครับการออกแบบมันก็จะคล้ายๆกันนั่นก็คือจะเป็นฮีทซิงค์ที่มีตัวอลูมิเนียมนะครับดูดความร้อนนะครับผ่านตัวสารนำความร้อนตรงนี้เป็นสื่อกลางนะแล้วก็แผ่ความร้อนออกมาที่ตัวอลูมิเนียมตรงนี้แล้วก็จะมีตัวพัดลมเป่าอัดไล่ลมร้อนนะครับจากตัวอลูมิเนียมนั่นเองนะครับทั้งคู่ใช้หลักการเดียวกันนะครับในส่วนของปัญหาของมันเนี่ยมันเกิดขึ้นจากในส่วนนี้ครับนี่ฮะนี่คือตัวสารนำความร้อน thermal paste หรือว่าตัวซิลิโคนนำความร้อนนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับที่มันแถมมาให้เนี่ยคุณสมบัติของมันก็ทั่วๆไปนะครับบางทีก็มีการเสื่อมสภาพเกิดขึ้นเมื่อใช้งานกันไปในระยะเวลานานๆบางทีคุณสมบัติของมันก็ไม่ได้ดีเลิศเลออะไรเพราะว่าเขาก็ทามาให้ นะครับหรือบางทีเราก็ถอดเข้าถอดออกแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนซิลิโคนอะไรแบบนี้นะครับวิธีแก้ปัญหาใน step นี้นะครับแบบอย่างง่ายเลยนะฮะก็คือการใช้สารนำความร้อนหรือซิลิโคนนั่นเองนะครับ โดยในวิดีโอนี้ฮะมีตัวซิลิโคนที่ยอดนิยมนะครับหรือสารนำความร้อนที่ยอดนิยมตัวหนึ่งมาแนะนำกัน นั่นก็คือตัว Arctic นะครับในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ นะครับไม่ใช่แค่ตัว Arctic อย่างเดียวนะครับ จริงๆแล้วมันมีอีกหลากหลายยี่ห้อเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ ไอ ซี Diamond นะครับ ตัวนี้ครับ Thermalright ที เอฟ แปด นะฮะ จี ซี นะครับ Extreme จาก Gelid นะครับ นกตัว เอ็น ที เอช วัน นะครับหรือแม้แต่ของ Thermaltake ของ Corsair อะไรต่างๆเองนะครับ แต่ในวันนี้ที่เรามาแนะนำกันในส่วนของ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ เนี่ย เพราะว่ามันก็เป็นซิลิโคนตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในท้องตลาดในขณะนี้เลยนะฮะ ด้วยราคาที่มันไม่แพงแล้วก็ตัวเนี้ยมันก็จะมีตัวปริมาณของมันเนี่ยอยู่ที่ สี่ กรัม ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ นะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ฮะ หาซื้อไม่ยากครับผม นี่ตัว เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ นะฮะ ซึ่งไอ้เจ้า เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ เองเนี่ยมันก็ได้รับความนิยมเนื่องจากราคาไม่แพงหาซื้อง่าย แล้วก็สเปคของมันเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ความจุของมันก็ถือว่าสมเหตุสมผลสมราคา และมีความเย็นที่เป็นมาตรฐานนะครับ ถ้าเปลี่ยนจากซิงค์เดิมเนี่ย ซึ่งก็จะเห็นในเรื่องของความแตกต่างจากตัวซิลิโคนเดิมอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สเปคเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูสำหรับเรื่องของการนำความร้อนนะครับ อายุการใช้งานของเขาก็มีอายุถึง แปด ปีนะครับ ถ้าเราไม่ได้แกะอะไรกันอย่างเงี้ย แต่แนะนำนะฮะ เปลี่ยนทุกปีก็จะดีกว่าเนาะ นี่ฮะ ซึ่งแน่นอนว่านอกจากตัว เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ เพื่อนๆก็ยังสามารถใช้ซิลิโคนยี่ห้ออื่นได้นะ แต่ก็แนะนำว่าให้ดูในเรื่องของค่านำความร้อนเอาไว้นะครับ หรือว่าให้ดูในเรื่องของ thermal conductivity นะ ซึ่งก็จะเป็นตัวเลขยิ่งเยอะยิ่งเย็นนั่นเอง แต่ก็จะมีปัจจัยอื่นๆเสริมเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะ ไอ้เจ้าซิลิโคนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราซื้อมาปุ๊บ เก็บไว้แล้วมันจะเย็นเลยนะ เราต้องทาด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการทาเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมากๆ ยกตัวอย่างเช่นทาแบบ ห้า จุด ยกตัวอย่างเช่นทาแบบ จุดตรงกลาง ทาแบบกากบาท ทาแบบ ปาดเหมือนขนมปังนะครับ แต่วิธีของ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ ทางบริษัท Arctic เขาแนะนำว่าให้ทาจุดตรงกลางนะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดการทาเนี่ยเดี๋ยวเป็นวิดีโอขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับ ทาจุดตรงกลางปุ๊บแล้วก็กดเจ้าตัว heatsink ลงไปนะครับ ก็จะกระจายตัวซิลิโคนเองเลยนะครับ แล้วก็ใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็จะมีเรื่องของความร้อนมันก็จะเข้าที่มากขึ้นนะฮะ วิธีการทาง่ายๆอย่างที่เห็นกันไปแล้วนะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่มันต้องพิสูจน์ไงว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าเราจะมาแนะนำแบบลมปากแล้วมันจะเย็นจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว ADBIG มีเตรียมการทดสอบเอาไว้ให้ดูด้วยนะครับ ว่าเวลาเปลี่ยนซิลิโคนที่เป็นตัว stock fan sink เดิมเนี่ยเปลี่ยนมาใช้เป็นซิลิโคนอย่าง เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ แล้วมันจะเย็นแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน แล้วมันจะทำให้คอมไม่กระตุกคอมช้าได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตามไปดูในส่วนของผลทดสอบกันนะครับ ได้เห็นในส่วนของประสิทธิภาพกันแล้วเนาะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับ เอา เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ไปทดแทนนะครับตัวซิลิโคนเดิมที่แถมมาจากตัว Stock Fan ก็เห็นในเรื่องของความเย็นที่เพิ่มขึ้นมาแล้วเนาะคุ้มกันไหมฮะส่วนตัวผมมองว่าความเย็นที่เพิ่มมาเนี่ยมันคุ้มมากๆเลยนะครับแต่นอกเหนือจากการทาซิลิโคนแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเทคนิคในการช่วยระบายความร้อนอีกหลายๆส่วนนะยกตัวอย่างเช่นเร่งรอบพัดลมของตัว Stock Fan ให้สูงขึ้นนะครับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้อาจจะมีเสียงรบกวนที่มากขึ้นแต่ก็จะได้ความเย็นที่เพิ่มขึ้นรวมไปถึงติดพัดลมในเคสเพิ่มนะครับติดด้านหน้าด้านหลังด้านบนนะฮะด้านหน้าดูดเข้าด้านบนเป่าออกด้านหลังเป่าออกเป็นต้นก็จะช่วยการระบายความร้อนในองค์รวมความร้อนสะสมในตัวเครื่องได้แล้วก็ในเรื่องของการทาซิลิโคนก็จะช่วยได้ค่อนข้างมากนะครับและแน่นอนนะครับอย่างเจ้า เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ เนี่ยก็เป็นซิลิโคนที่ผมแนะนำนะถึงแม้มันจะไม่ได้เย็นที่สุดแต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับแล้วก็อย่าลืมมองหาสติกเกอร์ Ultratech ด้วยเพราะว่าถ้าไม่มีสติกเกอร์นี้ก็อาจจะมีโอกาสที่เป็นของปลอมได้นะครับรวมไปถึงถ้าอยากจะได้ซิลิโคนที่เย็นกว่าตัว เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ในท้องตลาดก็ยังมีนะฮะยกตัวอย่างเช่น Thermal Grizzly หรือแม้แต่ ที เอฟ แปด เองแบบเนี้ยนะฮะแล้วก็ในอีกหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อก็มีเหมือนกันแต่ก็ต้องดูในเรื่องของคุณสมบัติด้วยบางตัวนะครับผสมเพชรมายกตัวอย่างเช่น ไอ ซี Diamond ผสมผงเพชรมาทำให้ตัวหน้าสัมผัสของตัว ซี พี ยู เป็นลงเป็นรอยอะไรได้นะครับก็ลองดูกันแล้วกันนะฮะว่าชอบแบบไหนอย่างไรแต่ถ้าเอามาตรฐานทั่วไปที่นิยมใช้ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ นี่ก็เป็นซิลิโคนตัวหนึ่งที่ยอดนิยมที่สุดในตลาดโลกตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับวิธีคลายความร้อนคลายความกระตุกคลายความช้าของเครื่องคอมเครื่องโปรดของเพื่อนๆนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับในวิดีโอนี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยส่วนในครั้งหน้าอยากจะให้ ADBIG มาแนะนำวิธีการแก้ไขหรือปรับแต่งอะไรยังไงนั้นพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์แล้วเจอกันได้ในวิดีโอหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ